ทุกคนมีใครสงสัยไหมครับว่าทำไมน้องแมวเนี่ยยังโก่งตูดให้เราอยู่ทั้งที่ทำหมันแล้ว ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ของแมวนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับการติดสัตว์หรือว่าการต้องการสืบพันธุ์อย่างเดียวนะ โดยเฉพาะในแมวที่ทำหมันแล้วเนี่ยระบบสืบพันธุ์เขาจะหายไปแทบหมดแล้วอะถ้าให้พูดอีกอย่างนะครับมันเหมือนความเคยชินมากกว่าที่น้องเนี่ยจะแสดงออกมาหรือว่าระบบอัตโนมัติของแมวนั่นแหละเพราะว่าตรงโคนหางของน้องนะครับมันจะเต็มไปด้วยระบบประสาทหรือว่าเส้นประสาทของน้องและเวลาที่เราไปโดนหรือว่าเราไปตบเนี่ยมันจะเหมือนเวลาที่เราเกาหลังไม่ถึงจุดไหนเนี่ยแล้วเวลาเกาได้ปุ๊บมันจะรู้สึกฟินมากๆทุกคน และอีกอย่างนะครับมันเหมือนสัญชาตญาณในฝูงนะครับเวลาที่แมวอยู่ด้วยกันน้องแมวพวกเนี้ยก็จะมีเลียหน้าให้กันบ้าง หรือไม่ก็ตบตูดเข้าไปตบตูดแบบแหย่เล่นนะทุกคน มันก็ทำให้เวลาที่เราไปตบตูดเขาเนี่ยเขาก็จะนึกว่าเราเล่นกับเขานั่นเองครับและสุดท้ายเลยนะครับเวลาที่แมวโก่งตูดให้เราเนี่ยแปลว่าเขาเนี่ยไว้ใจเรามากๆเลยนะครับเพราะเปรียบเสมือนจุดอ่อนของน้องแมวเลยนะทุกคนอ่ะทุกคนครับใครมีแมวที่ชอบโดนตบตูดเนี่ยเอามาแชร์ให้ผมดูหน่อยนะครับผมอยากเห็นความน่ารักของแมวทุกคนครับใครชอบข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย